หลังจากเราเก็บของที่พลุงพลังเลอะเทอะมาก ฝนตกตั้งแต่ตี 2ดูสภาพเต็นท์เราครับ ตรงนี้ครับที่เราเดินลงมา ขาลงเราก็จะลงแป๊บเดียวแต่ขาขึ้นเราคานขึ้นมันเต่า <laughs> เราเจอน้ำตกแล้วเราใกล้จะถึงแล้ว
I got something to prove, I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never
ตรงนี้ที่เราเห็นถึงเขาจะเงียบสงัดพื้นที่สวยงามแต่ก่อนนะตรงนี้นะเคยเป็นสมรภูมิเก่ามาก่อนนะครับ
The mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never.
ขณะนี้เวลา 2:30 นะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะทุกคน เรากำลังรอดูสถานการณ์ค่ะทุกคน หวังว่าจะหยุดนะคะ ทุกคนดูนะเห็นไหม
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้วันสุดท้ายแล้วเราก็จะลงจากยังไม่บอกเลยว่านี่คืออะไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Memory Story วันนี้เราจะอะไร วันนี้เราอยู่บนภูสอยดาววันสุดท้ายแล้ว ถ้าใครยังไม่ดู EP 1 EP 2 นะครับเปิดดูได้ วันที่เราเดินขึ้นมากับเราอยู่ข้างบน1วันเราทำอะไรบ้าง วันนี้เราจะลงแล้ว เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่ตี 2ครับจนถึง6 โมงเช้านี่ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดไป ว่าขาลงเราจะเป็นยังไงบ้าง มันจะลงได้ไหมเพราะฝนตกทั้งคืนเลย แต่บรรยากาศวันนี้กับบรรยากาศของเมื่อวานต่างกันมากครับ บรรยากาศวันนี้เป็นหมอกเลยดูฟุ้งเลย เมื่อวานใสติ้งฟ้าสว่างมาก ฟ้าใสมองเห็นต้นไม้มองเห็นทุ่งหญ้าได้ชัดแต่วันนี้เราลุกขาลงพอดีไงเราโชคดีอยู่ที่เราอยู่เมื่อวานแล้ว เราได้เดินรอบแล้วดอกไม้บาน ดูวันนี้ครับ ดูบรรยากาศ นี่เป็นตอนเช้า เราจะเก็บของลงแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศขาลงมาให้ดูครับว่า หลังจากที่ฝนตกแล้วเราลงไปมันเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศด้านล่างกับด้านบนจะต่างกันไหมเดี๋ยวอีกหน้าพระอาทิตย์ขึ้นน่าจะ อากาศน่าจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ หมอกลงเยอะ แต่ก็ไม่หนาเท่าไหร่โอเคครับไปเดี๋ยวขอทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งตอนเช้า เดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยตรงนั้น แสงเริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็นตอนเช้า ดูนะครับแสงพระอาทิตย์ กับหมอกดู มันจะตัดกัน ภาพจะออกมาเป็นยังไงผมว่าน่าจะสวยมากเลย แต่ขนาดตรงนั้นเห็นไหมในกล้อง หมอกสีขาวฟุ้งกับแสง กำลังขึ้น ถ้าเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นน่าจะดูไม่ได้นะ นั่นน่าจะมองไม่เห็นหรอกน่าจะฟุ้งหมดเลย ดูสภาพเต็นท์เราครับฝนตกตั้งแต่ตี 2ตัวนี้ก็ถือว่ากันน้ำได้พอควรอยู่นะครับฝนตกแรงมาก ตกแล้วก็ตกนานด้วยแล้วก็ อยู่ฝนด้วยไม่เปียก ตัวนี้ ก็อยู่นะครับตัวนี้ได้สกันฝนได้สบายเลย เดี๋ยว มันมีรีวิวอยู่ครับตัวนี้ เราเคยรีวิวอยู่แต่ตัวนี้เรายังไม่เคยถ่ายรีวิวเดี๋ยวเราจะว่างๆเราจะทำให้ ดู ว่ามันกันฝนได้ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ราคาก็เบาด้วยตัวนี้ ไป เก็บของกลับกันเถอะ พอแดดเริ่มออกฟ้าก็เริ่มใสนะครับเห็นไหมหมอกก็เริ่มหายไปแล้ว แต่บนยอดภูสอยดาวข้างบนยังมองไม่เห็นอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อวานเราโชคดีเราเห็นแล้วเราเห็นยอดภูสอยดาวแล้ว แต่วันนี้ก่อนเราลงเรายังไม่เห็นเลย หมอกเต็มไปหมดเลยครับ กำลังจะเก็บของแล้วเก็บเต็นท์เก็บเปียกๆนี่แหละเราก็จะรีบลงกันเพราะมันต้องใช้เวลาแล้วเราก็ต้องกลับบ้านอีก โอเคครับ เก็บเต็นท์กัน โคตรเละ เพิ่มพลังก่อนลงไปครับ ข้าวไข่เจียว บนอุทยานภูสอยดาว
อืมบนลาสวย เดี๋ยวมาใหม่ค่ะสิ้นปี
เรียบร้อยหลังจากเราเก็บของที่พลุงพลังที่เลอะเทอะมาก แล้วก็กินข้าว
นึกว่าลูกหัก
กันอย่างรวดเร็ว แล้วก็แพ็คของกันแบบ ไม่เป็นสัดส่วน ทุกอย่างเราชีทอินเนอร์เละตุ้มเป๊ะไปหมด ไปพอเราพร้อมที่จะลงแล้ว ไปแล้วเราเดินทางไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมเมื่อเช้า หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาหมอกเต็มเลย ดูวิวตอนนี้
โคตรร้อน
ดอกงอนนาคน่าจะบานสะพรั่งโดนน้ำแล้วก็โดนแดดไป เราออกเดินทางกัน
ไม่รู้อะ
ขากลับเราครับ เดินลุยน้ำมา ลุยลำธารเล็กๆ แล้วก็ออกมาแล้วเราจะมาเจอป้ายผู้พิชิตภูสอยดาวแล้ว บ๊ายบาย ไป เราจะกลับกันเถอะ มีโอกาส หรืออะไรสักอย่าง เราอาจจะได้ กลับมาใหม่หรือเปล่า <laughs> ไป บ๊ายบาย ลานสน นะครับเราเดินทาง กลับลงไปข้างล่างกัน มีอะไรแล้วเราจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ถ้าเจออะไรสวยๆ
ไปแล้วถึงนั้นยังไม่อ๋อใช่เหรอ
8 กิโล ที่ทำการอุทยาน <laughs> โอ้โห มีป้ายรับแล้ว มาดูกันว่าเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวา ทางขวามันจะ ขึ้นไปเนินมรณะนะครับ อู้ คน ไส้เดือนภูเขายาวมากเป็นเมตรเลยนะเนี่ย โอ้ไม่เคยเจอไส้เดือนอะไรยาวขนาดนี้ เห็นไหม ยาวมากดูไม้สิ ดูไม้ trekking เรากับไส้เดือน ยาวมากเกือบเท่าไม้เลย ไปกันต่อ นู่น เนินมรณะอยู่นู่น แต่เราก็จะเบี่ยงออกมาข้างล่างนี่ออกตัดออกมา เพราะมันลื่นครับฝนตกเรา ไม่ไหวหรอก เราไม่กล้าที่จะทำอะไรเสี่ยงๆขนาดนั้น ไปครับเดินต่อไปขออนุญาตปิดกล้องนิดนึงทางชัน แดดแรงมาก ตอนเช้า นี่ครับเนินมรณะ ครั้งหนึ่งที่ภูสอยดาวเรากำลังจะ ไปแล้ว นี่ มันจะเป็นทางแยกอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นขาลงนะทางนี้มันจะเป็นทางขึ้นไปบนเนินมรณะทางนี้จะเป็น เดินอ้อมทางนี้เริ่มปิดแล้ว <laughs> ไม่มีคนเดิน มีน้อยมากแล้วก็ไปทางนี้ครับทางเดินสบาย วิวสวยมากครับทุกคนเราอยู่ในป่าลึกมากนะตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไป6 กิโล วิววันนี้กับวิววันที่เราขึ้นมานะ เข้าไปดูได้นะครับอยู่ EP 1นะครับ ทางเราขึ้นมามันจะ ตอนเราขึ้นมามันอากาศเย็นมากเพราะมันมีหมอกมาตัดเราด้วย แต่ตอนนี้ดูสิ แดดแบบ โอ้ แต่วิวสวยมากครับ เรามาตอนขาขึ้นเราไม่เห็นภูเขาหมดนี่เลยเพราะมันมีเมฆมันปิดหมอกมันมาเข้ามาบัง เนี่ยเราเลยวันนี้เรามีโอกาสเราโชคดีมาก แต่แดดนะครับเราก็ต้องแลกมากับ แดด ตรงนี้ยิ่งสวยครับทุกคน ตรงนี้ครับที่เราเดินลงมาข้างบนเดินมันมา ขาลงเราก็จะลงแป๊บเดียวแต่ขาขึ้นเรา เหมือนเราคานขึ้นมันเต่า ไป bye bye เนินมรณะ
จะมาอีกหรือเปล่า
ไปครับเจอกัน เหนื่อยเอาการอยู่นะครับ เดินมาโอ้ทาง ถ้าดูทางลงครับ มันชันมากครับทุกคน ที่สำคัญมันลื่นเลยดู มันลื่นมันเป็นดินทรายดินเหนียวที่เปียกน้ำ ก็เดินระวังระวังครับ ลื่นมากเลยดูสิดูความชัน ไปครับเดินต่อไป เราเดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับขาลง นี่ตรงนี้ตรงเราขาขึ้นเรามาเราพัก จำตรงนี้ได้ไหม ที่เราบอกว่าไง ยอดเนินมรณะอยู่นู่นเห็นไหมเรามาก็ได้ครึ่งทางแล้ว นี่ตอนนี้ เราก็จะมาพักจุดนี้ก่อน โอเคครับ รู้สึกว่าขาลงเราจะเร็ว เมื่อกี้เราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง จาก ลานกลางเต็นท์จากลานสนนะลงมาถึงตรงนี้เราใช้เวลา1 ชั่วโมง ได้ประมาณครึ่งทางไหม อาจจะอยู่ที่ 40% ก็ได้ มาครับพักเหนื่อยก่อน เราก็จะได้ลงไปแล้ว มันบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะเมื่อคืนฝนมันตกเมื่อคืนนี่ ฝนมันตกเฮ้ยมีหมอกด้วย สวยมาก ดู อู้บรรยากาศตรงนี้ดีมากแต่เย็นด้วยตรงนี้สวย เห็นไหม สวยมากครับ พักเหนื่อยนิดนึงแล้วเราก็จะเดินทางกันต่อแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะลงไปถึงข้างล่างอ่ะเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้โห เหนื่อยมากครับเดินลงมาก็เหนื่อยเหมือนกันเดินขึ้นก็เหนื่อย น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่จิบ
เดี๋ยว
9:30เราเดินมาได้2 ชั่วโมงแล้ว เราน่าจะถึงประมาณ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ ถ้าเข้ามาดูจนถึงตอนนี้แล้วก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์อะไรไว้ได้นะครับแนะนำก็ได้แบ่งปัน มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ ชอบก็คอมเมนต์ไม่ถูกใจก็คอมเมนต์ได้ครับแบ่งปันความรู้ได้แลกเปลี่ยนกัน <sighs> จะขอพักผ่อนแล้วค่อยเดินทางกันต่อครับ เมื่อกี้เราเดินมาเรามาเจอป้ายแล้วเขาบอกว่า ลงไปถึงน้ำตกจะ 3.5 กิโล อ๋อ นี่ครับป้าย เราก็จะเดินไปอีกไป ต่อไป โคตรชันทุกคน ไม่คิดว่าจะชันขนาดนี้ดูสิ แล้วเราขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ระวังนะครับระวังนะ โอ้โคตรชัน ลงมาได้ไงเฮ้ยขึ้นมาได้ไง แล้วเราจะลงยังไงเนี่ย เหนื่อยครับ เหนื่อยเดี๋ยวไปเรื่อยๆ บรรยากาศตอนนี้ อบอ้าวมันอยู่ข้างล่างอ่ะยิ่งจะถึงข้างล่างยิ่งอบอ้าว มันชื้นอยู่นะครับแต่มันร้อนนะมันร้อนอบอ้าวมันไม่ โล่งมันไม่มีลมมันอยู่ข้างบน แต่อยู่ข้างบน มันก็ ชื้นอยู่นะแต่มันเย็นกว่า
สูงหนาวลงนะ
ไปเดินลงไปครับ มันชันมากครับตรงนี้มันเป็นเนินสูงญาติ มันชันมากเลย เห็นไหมทางลงไปนู้นคน มันเป็นทางบันไดลิงที่มันชันสุดๆ แล้วก็ต้องเดินเดินดีๆครับเดินระวังระวังไปเราไปกันต่อเลย มันหน้าผาเลย ไปครับ ถึงแล้ว เนินสมญาติหลังจากนี้ก็สบายแล้วขาลง เราเจอน้ำตกแล้วเราใกล้จะถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกภูสอยดาว เราจะถึงแล้วครับ เราก็เดินตามลำธารมาเรื่อยๆนะครับ เดิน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 ตามลำธารมามันก็จะถึงน้ำตก ภูสอยดาวเอง บันไดก็ชัน เดินแล้วเดินอีก นี่ขนาดขาลงนะนี่ ถ้าคิดสภาพขาขึ้นนะนึกภาพตัวเองแล้วโอ้ ขึ้นมาได้ไงก็ไม่ แต่มันสวยขึ้นไปแล้วสวยจริงๆครับ ขึ้นไปแล้วมันหายเหนื่อยเลยมัน บรรยากาศกับภาพที่เราไม่เคยเห็นนะสวยมาก ถ้าดูในกล้องกับมาเองมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับลองมาดู ไปเดินต่อไปครับ ถึงทางออกแล้วครับ ข้างหน้านี่เราเป็นทางออก ถึงแล้ว ถึงทางออกแล้ว สภาพเราก็ เหนื่อยอยู่นะ รอแรกเลยแหละ ไป อย่างนั้นก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับว่าเราจะไปกันที่ไหนต่อ คลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดคอมเมนต์ได้มีอะไรก็มาแบ่งปันใต้คอมเมนต์ได้นะครับคุยกันได้ สอบถามกันได้ มีอะไรก็มาแบ่งปันถ้า ไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบายเราไปกันแล้วเดี๋ยวเราเอาบรรยากาศให้ดูอีก เราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ยัง
บ๊ายบาย เคสปะ เคสปะตรงนี้จะเป็นจุดที่เรามาจ่ายค่าขยะพวกค่าข้าวค่าน้ำพวกค่าข้าวไข่เจียวอยู่ข้างบนนะที่เราซื้อนะมันจะเป็นใบใส่ซองที่เขาติ๊ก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 มาเราต้องเอามาจ่ายอยู่ตรงนี้นะ เรามาเคลียร์ค่าเสียหายกันดูว่ามันเท่าไหร่สามารถสแกนจ่ายได้เพราะมันเห็น QR code อยู่ด้านข้างๆ ตรงนี้แหละเราต้องมาเคลียร์พวก ราคาข้าวราคาอะไรก่อน